เอาล่ะสวัสดีครับชาวทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้ววันนี้เราอยู่กันในคลิปทัวร์บ้านนะครับเนี่ยเป็นบ้านของผมนะมีสองชั้นเดี๋ยวจะพาทุกคนไปทัวร์หลังบ้านก่อนนะ โอ้จันจ่อจันจ่ออีหมาน้อย จันจ่อ จันจ่อโอเคไป ถึงหลังบ้านแล้วนะจะไปทัวร์หลังบ้านกัน นี่จะเป็นสภาพบ้านผม นะ ซึ่งถามว่าทำไมมันลุกแบบนี้เพราะว่าเออ เพราะว่า แป๊บนึงนะขอคิดกัน เขาทำพื้นแล้วก็ต้องย้ายของมาตรงนี้ และที่จะเป็นในส่วนของห้องนอนนะ โอ้เหี้ยขนลุก ตัวนี้จะเป็นผ้าเช็ดตีนนะผ้าเช็ดเท้า โอเคผมจะพาไปทัวร์หน้าบ้านที่ผมเคยทำคลิปหน้าบ้านนะ ซึ่งตัวนี้หน้าบ้านผมก็ได้เปลี่ยนไปมากเลย เพราะอะไรเหรอเพราะเขาเปลี่ยนพื้นบ้านแล้วยังไงล่ะ เนี่ยแข็งเลยทุกคนจะเจอกับคอมพิวเตอร์อันเช่นเคยที่ผมใช้อัดคลิปนะ นี่แหละจะเป็นคอมพิวเตอร์ที่ใช้อัดคลิปแล้วก็ใช้ไว้เล่นเกมด้วยนะ โอเค ต่อนี่นี่จะเป็นที่นอนของลุงผมนะ ลุงมันนอนตรงเนี้ยโอเค ต่อไปนะครับ <coughs> เออ พาทุกคนไปทัวร์ หลังบ้านยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวจะพาไปดู นี่ครับจะเป็นสภาพหลังบ้านนะที่มันโล่งมากโล่งมาก ใช่โคตรโล่งเลยแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำว้าว ห้องน้ำ โอ้โหแสงแดดจ้าซะเหลือเกิน โอเคปิดเลยสัส ผมพาไปทัวร์ชั้นบนไม่ได้เพราะว่าเออขี้เกียจนะ แต่จะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จะเป็นแค่คลิปทัวร์บ้านธรรมดาธรรมดานั่นแหละ โอเคนะ นี่เป็น ตุ๊กตาผม เออตุ๊กตาวูดบ็อก อะไรอุ๋งอุ๋ง โอเค น้องอุ๋งอุ๋งมันแขนขาดนะครับน้องอุ๋งอุ๋งกลายเป็นแชงคูดไปแล้ว ซึ่งเหตุผลที่มันแขนขาดก็เพราะว่าอะไรไม่รู้สักอย่างแต่ มันได้มันได้ย้ายมาแอสการ์ดเพื่อมาทำลายมันอุ๋งอุ๋งนั้นเข้าประตูแอสการ์ดแล้วก็อยู่ดีมีเวทมนต์อะไรไม่รู้ ปุ้มเต็มเต็มแขนขาดไปเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูแขนอุ๋งอุ๋งกันว่าตอนนี้แขนอุ๋งอุ๋งอยู่ไหน แขนอุ๋งอุ๋ง นี่นะไหนไหนนะ ไหนวะเอ้ยในนี้ไม่มี เดี๋ยวกูเอาไปไว้ไหนวะ ไหนวะกูจำไม่ได้ จำไม่ได้วะแป๊บก่อนดูในห้องก่อน ลืมไปว่าไม่มีนี่วะ โอเค โอเค เราเป็นทัวร์บ้านเสร็จ เราไปทัวร์บ้านเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะทำการ เออ ไป สำรวจ ข้างๆบ้าน โอเค จะ ไปสำรวจหน้าบ้าน หัวจรดเท้า ใส่รองเท้าก่อน โอเค ตรงนี้จะเป็นรถนะ แล้วก็มีจ่าจ้องที่กำลังกินข้าวอยู่ เสียงคุกดังชิบหาย โอเค นะครับ อ้ามเค โอ้ เชี่ย ตรงนี้คนเยอะมากนะ ตอนนี้เขาเปิดเสียงวิทยุอยู่ โอเค แต่ว่า คิดทัวร์บ้านนี่ จะประมาณนี้นะ เนี่ยบ้านจริงๆผม โอเค โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะ นี่เดี๋ยวก่อนขอก่อนจะปิดคลิปเนี่ยขอ ก่อนจะปิดคลิปนะครับผมก็ ขอทำอะไรสักอย่างก่อนปิดคลิปแล้วกัน เหมือนผมจะลืมพาไปทัวร์ห้องครัวนะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูนะครับ โอ้ ตรงนี้ อืม โอ้ ตรงนี้เขากำลังทำลาบปลาอยู่นะ โอเค ลืมบอกไป นะครับ ตรงนี้เขากำลังตำลาบปลาอยู่นะ โอ้ลาบปลาแซ่บๆอืมน้ำลายไหลย้อย กลับห้องดีกว่าอัดคลิปเสร็จแล้วก็วิ่งหนีสิจ้ารออะไร